ไปดูที่การประชุมใหญ่สามัญของพรรคก้าวไกลนะครับประจำปีนี้ก็มีการไปสอบถามเรื่องของคดียุบพรรคซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เป็นวาระใหญ่ของพรรคก้าวไกลนะครับด้านหัวหน้าพรรคบอกว่าไม่ได้กังวลในการต่อสู้แล้วก็ไม่ได้มีการลดขวัญกำลังใจของคณะทำงานแต่อย่างใดนะครับก็ยังคงเดินหน้าต่อสู้กันไปส่วนประธานที่ปรึกษาพรรคก็คือคุณพิธามีการไปสอบถามบอกว่าตอนนี้เตรียมที่จะขยายระยะเวลาแล้วก็ใช้สิทธิ์ในการไต่สวนและเขาบอกด้วยนะครับว่าหาก
ค่ะ
ผลออกมาเป็นการยุบพรรคอันนั้นจะเป็นแต้มต่อของก้าวไกลในเวลานี้ครับ นายชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับและกรรมการบริหารพรรครวมไปถึงสสและสมาชิกของพรรคเนี่ยต่างทยอยเข้าประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับให้ความเห็นในการขับเคลื่อนแล้วก็เดินหน้าทางการเมืองกันต่อนะครับ นายชัยธวัชยืนยันบอกว่าคดียุบพรรคนั้นไม่ได้ทำลายขวัญและกำลังใจยังคงเดินหน้าทำงานการเมืองตามโรดแมพที่วางเอาไว้และก็พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ก็พร้อมที่จะชี้แจงข้อกล่าวหาและก็ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเปิดไต่สวนเพิ่มเติมด้วย ซึ่งสอดคล้องกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าจะเดินหน้าต่อสู้คดีโดยไม่หวั่นไหวหรือว่าเกรงกลัวและชี้ว่าการเดินหน้าทำงานต่อด้วยการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยแหละครับคือคำตอบที่ดีที่สุดของพรรคในเวลานี้ นอกจากนั้นชื่อว่าการยุบพรรคการเมืองซึ่งเป็นโทษทางการเมืองที่ทุกพรรคต่างก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก่อนชี้ว่าคดียุบพรรคที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ห้าครั้งอันนั้นก็สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยของไทยเราครับ
ก็ต้องถามท่านว่ามันเหมาะมันสมเหตุสมผลตรงนี้หรือเปล่าที่ที่ประสิทธิภาพทางการเมืองไทยมันเป็นแบบนี้ก็คือพอเลือกตั้งมาปุ๊บก็ยุบเลือกตั้งมาก็ยุบเลือกตั้งมาก็ยุบสี่ห้าครั้งแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลพรรคเดียวแต่มันเป็นเรื่องของระบบประชาธิปไตยที่นักการเมืองทุกคนก็อยู่ในระบบแบบนั้นเรากลับมาสู้กันในระบบดีกว่าเพราะว่าผมก็คิดว่าทุก action มันก็มี reaction เนาะทุกการกระทำมันก็มีผลลัพธ์ตอบกลับมาซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะผมก็ยังไม่รู้ว่าคนที่ มีอำนาจแล้วก็คิดว่าจะยุบพรรคเนี่ยเขาได้ถามตัวเองหรือยังว่ายุบไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาใช่ไหมครับมันอาจจะยุบแล้วก็อาจจะทำให้ทำให้ในระยะสั้นทำให้พวกผมอ่อนแรงลงทำให้ฝ่ายค้านอ่อนแรงลงทำให้ฝ่ายค้านพรรคอันดับหนึ่งมันหายไปแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันว่ามันคือการติดเทอร์โบให้กับพวกผม มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ามันยิ่งทำให้ให้ให้ผมได้แต้มต่อทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านช่วยกันตั้งคำถามแล้วก็ช่วยกันคิดให้ดีครับว่าว่าจะปล่อยให้การเมืองไทยระบบประชาธิปไตยไทยมันเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมากลับมาสู้กันในระบบ เพื่อพี่น้องประชาชนชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้
ทางด้านนายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อโฆษกของพรรคก้าวไกลแถลงภายหลังการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคนะคะโดยบอกว่าวันนี้ได้มีการทบทวนผลการทำงานที่ผ่านมาค่ะรวมไปถึงมีการพิจารณาแก้ไขระเบียบข้อบังคับของพรรคที่เกี่ยวข้องกับการสมัครสมาชิกพรรคเพื่อที่จะได้มีความสะดวกแล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นเพราะว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วนะคะว่าพรรคก้าวไกลได้รับความนิยม และสำหรับประเด็นที่มีการจับตาเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการพิจารณาตัวผู้บริหารพรรคและก็หัวหน้าพรรคในวันนี้ คือทางที่ประชุมเนี่ยเห็นว่าควรจะเลื่อนการพิจารณาหัวข้อนี้ออกไปก่อน จนกว่าจะมีการพิจารณาตัดสินคดียุบพรรคจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
อ่าก็เรียกว่าเปลี่ยนม้าตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีคุณค่าเท่ากับเปลี่ยนหลังจากคำตัดสินของศาลนะครับสำหรับการเตรียมข้อมูลชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายกฎหมายตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่จะมีการรวบรวมซึ่งกรอบระยะเวลาในการชี้แจงเนี่ยคือสิบห้าวันนะครับก็ยังมีช่องของกฎหมายอีกบอกว่าสามารถขยายระยะเวลาออกไปได้และหลังจากนี้จะมีการแถลงต่อสื่อมวลชนเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้อย่างเป็นทางการกันต่อไป คุณพริษฐ์ก็ยังบอกนะครับว่าแผนการทำงานของพรรคถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงปิดสมัยประชุมสภาซึ่งก็มีแผนที่จะเดินหน้าการทำงานห้าด้านด้วยกันครับในการขับเคลื่อนพรรคให้มีการพัฒนาต่อไปโดยมีความเกี่ยวข้องทั้งในส่วนของการทำงานสภาการลงพื้นที่การทำงานเชิงประเด็นการทำงานท้องถิ่นและเพื่อให้การทำงานในอนาคตเป็นไปอย่างราบรื่นนั่นเองครับ